ใครที่มีสามอาการนี้ต้องระวังเลยนะคะ เพราะว่าไตของคุณจะวายเฉียบพลันแล้วก็ได้นะคะ อาการที่หนึ่ง มีอาการหอบเหนื่อย โดยปกติแล้วไตมีหน้าที่ขับน้ำออกจากร่างกาย เมื่อไตวายเฉียบพลันขึ้นมาก็จะทำให้ความสามารถในการขับน้ำลดลง ทำให้ทดไปเรื่อยๆ จนน้ำท่วมปอด ทำให้เรามีอาการหอบ เหนื่อย นอนราบก็จะไม่ได้นะคะ ต่อมาอาการที่สอง มีอาการบวมนะคะ ซึ่งขานี้จะบวมทั้งสองข้างเลยค่ะ เอานิ้วชี้กดไปที่หน้าแข้งของเราดูก็จะบุ๋มลงไป อันเนี้ยให้สงสัยเลยนะคะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องไตแล้วล่ะค่ะ อาการที่สาม มีอาการปัสสาวะไม่ออกใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลองสังเกตดูนะคะว่าภายในหนึ่งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ เราไม่ปัสสาวะหรือฉี่ออกมาเลย อันนี้ให้สงสัยเลยค่ะ ว่าไตของคุณจะวายเฉียบพลันแล้วก็ได้ ให้ลองสังเกตอาการของตัวเองดูนะคะ หากมีอาการเหล่านี้ก็ให้รีบพบแพทย์เลยค่ะ